ฝนตกเมื่อคืนนี้ เห็ดไข่มีแต่ดอกสวยๆ ครับพี่น้อง สามดอกครับ สามดอกครับพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้บานเต็มพิกัดเลยครับ นี่ดอกน้อยสองดอกครับ นี่ก็บางส่วนที่บ่าวสิทธิ์เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นแต่เห็ดไข่อย่างเดียวครับมื้อนี้ โอ้ สองดอกครับ โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งดูเห็ดไข่ดอกนี้ครับ ป๊าดโถ พี่ครับพี่น้อง ซุปเปอร์บิ๊กเลยครับ ป๊าดโถ ก็นี่อีก นี่ก็เห็ดไข่ครับพี่น้อง นั่นก็เห็ดไข่ครับ นู่นก็แม่นครับ ดอกสวยครับดอกนี้ นี่ก็เห็ดไข่ครับ นี่ก็แม่นเลยพี่น้อง เห็ดไข่อย่างเดียวเลยครับพี่น้องวันนี้ ดอกสวยๆ ครับพี่น้อง เห็ดไข่ดอกสวยๆ ครับ ดอกนี้ก็สวยครับ นี่อีกสองดอกครับ เห็ดไข่อีกแล้วพี่น้อง นี่คือเห็ดไข่ครับ ดอกนี้ใหญ่ขนาดพี่น้องเลย นี่ครับ โอ้โห โอ้ สามดอก เห็ดไข่อย่างเดียวเลยครับวันนี้ สามดอกครับพี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกสวยๆ ครับ นี่ดอกนี่ก็สุดยอดแล้ว โอ้ย อ้าว เห็ดระโงก โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เห็นแล้วเห็ดระโงกก็ได้ มาโถ คิดว่าสิบ่ได้เห็นแล้วมื้อนี้ นี่ครับ นี่ดอกบานครับ เดี๋ยวขึ้นส่วนก่อน สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้บ่าวซิดต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับพี่น้อง ที่บ่าวซิดสวัสดีกล่าวคำว่าสวัสดีช้าจักหน่อยครับ เนื่องจากว่าบ่าวซิดมาตี 3 ครับมื้อนี้ ผลการหาก็ได้แต่เห็ดไข่ครับทั้งหลาย ยังได้ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ เห็ดระโงกสามดอกครับ เกิดในซอกหินพี่น้อง เก็บเห็ดระโงกวันนี้ฟังเสียงเขียดฮ้องพร้อมครับมื้อนี้ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีสานบ้านกุดบากนำเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็กดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากนำเลยครับ ครับ มื้อนี้บ่าวซิดมากับฝนตกตอนหัวแลงครับ ตกแฮงครับ เห็ดก็เลยบ่อยากงามปานใดครับ มาก็ได้ยินเสียงเขียดฮ้องแบบนี้แหละครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง โอ้ย ออกในป่าซ้ำ เห็ดไข่ครับ ออกก็ออกอยู่ในป่า นี่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่อีกแล้ว อุ้ย ดอกนี่ อ๋อ สองดอกสวยๆ ครับ ปาดโธ่ โอ้ ดอกน้อยก็มีอีก นี่ฮะ ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วครับพี่น้อง เริ่มสว่างขึ้นแล้ว ก็ได้ยินเสียงจักจั่นเสียงนกแล้วครับ เดี๋ยวนี้ หอยหอมครับ อันนี้หอยหอมเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหอยทากเด้ เสียงไข่ สวยๆ ครับ เริ่มแจ้งแล้ว ยุงก็เริ่มหลายแล้วครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดแล้วครับ แจ้งแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ นี่ครับ โอ้ ยุงก็หลาย สองไข่พุ้นเนาะนี่ สีเหลืองครับ สีเหลืองครับ นี่อีกก็สีเหลือง เหลือแต่ดอกเก่าครับ เกิดในหินครับ อ้าว อีกดอกหนึ่ง ดอกบานครับ เอาครับ ดอกบานก็ได้ นี่อีกครับ โอ้ย เจอแล้วพี่น้อง เบิ่งดูนี่ พี่น้อง ดอกนี่ นี่ครับ ดอกเดียวครับ ใหญ่พิลึกแท้ โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง บาดโธ่ ดอกใหญ่มาก นี่ครับ สองดอกในป่าครับ เห็ดไข่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกสวยๆ ครับ นี่ก็เห็ดไข่ครับ อันนี้ก็ได้ แล้วก็นี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บแล้วบาดนี่ นี่ก็เห็ดไข่ครับ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง นี่อีกครับ ดอกนี้สิเอาได้บ่เท่านั้นแหละ นี่ดอกหนึ่งสิเอาได้อยู่บ่เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ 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 เอาได้ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง ได้สี่ นี่ก็เห็ดไข่ นี่ก็เห็ดไข่ครับ มื้อนี้มาครบทีมครับ นำทีมโดยป้า <laughs> ป้าตีบ ตาหอย น้าเดือน น้าแต๊ะ
คนสวยค่ะ คนสวย
แล้วก็ทีมงานบ้านกุตกาบมาพร้อมครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ มาเห็ดหันบ่ได้ปานใดครับมื้อนี้
นั่งซาเมื่อยค่ะ กินบักสาลี่ค่ะ
<laughs> ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ
ไปขายบ่ ลูกไปขายบ่
นี่ครับพี่น้องที่หามามื้อนี้ครับ ประมาณนี้แหละครับ ทีมงานทั้งหลายที่มาครับ ก็ถือว่าได้พอสมควรอยู่ครับ